ทีนี้เนี่ย ทราบว่า คุณหมอเนี่ยมีน้องที่สูญเสียการได้ยินนะคะคือน้องนนท์เป็นลูกชายของคุณหมอเองขออนุญาตถามประสบการณ์คุณหมอในบทบาทของความเป็นแม่ด้วยได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้
ค่ะณวันที่คุณแม่ทราบว่าน้องนนท์สูญเสียการได้ยินความรู้สึกหรืออารมณ์ตอนนั้นเป็นยังไงคะแล้วคุณหมอมีวิธีการในการจัดการอารมณ์ของคุณหมอเองแล้วก็คนในครอบครัวอย่างไร
คือตอนแรกเนี่ยต้องบอกว่าครอบครัวเราอะโล่งใจที่รู้ว่าอ๋อโอเคที่ลูกพัฒนาการทางภาษามัน drop ลงเนี่ยเป็นมีสาเหตุนะ
อืม
เออคือเขาได้ยินไม่ดีเขาสูญเสียการได้ยินนะคะ แต่ว่าพอหลังจากเราโล่งใจเนี่ยมันก็จะตามมาด้วยความรู้สึกเศร้าบ้าง
อืม
ที่แบบว่าเออจริงๆที่ผ่านมาที่เราสื่อสารกับเขาหรือบางทีเราโกรธเขาที่เราพูดกับเขาแล้วเขาแบบไม่ได้ฟังเราอะไรเงี้ยค่ะคือเขาไม่ได้ยินเราก็จะรู้สึกเสียใจแล้วก็บางทีก็แบบตายแล้วเราไม่น่าไปทำแบบนั้นกับลูกเลยเนาะเออแต่สิ่งที่เราผ่านมาได้เพราะว่าเรามองว่าสิ่งต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วเราแก้ไม่ได้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะมันผ่านไปแล้วแต่ปัจจุบันน่ะเราทำได้แล้วเรารู้แล้วว่าลูกเป็นอะไร แล้วเราก็หาข้อมูลว่าเราจะทำอะไรต่อไป มันก็ช่วยให้เราผ่านจุดนั้นมาได้ค่ะ
คุณหมอพอจะแชร์ได้ไหมคะว่าอุปสรรคที่คุณหมอเจอคืออะไรแล้วคุณหมอข้ามผ่านตรงนั้นมาได้อย่างไร
อุปสรรคที่หมอเจอมันก็มีหลายหลายอย่างเหมือนกันนะคะก็อันแรกคือ ความเปลี่ยนแปลงระหว่างวัยของเขาอะค่ะเขาจากเด็กเล็กเป็นเด็กโตอย่างเงี้ยค่ะวิธีการรับมือก็
อืม
จะไม่เหมือนกันนะคะเขาก็เปลี่ยนแปลงไปถึงแม้ เขาจะมีปัญหาในการนี้แต่เขาจะเติบโตไปเป็นเด็กปกติเวลาเขาดื้อเขาอะไรเงี้ยวิธีการปรับ แก้ก็จะมีหรือ เรื่องของการดูแลรักษาเครื่องอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นอันนึงถ้าเพราะว่าเครื่องมันอยู่กับเขา ถ้า เขาไม่เข้าใจมันอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเขาพอเขาโตเนี่ยเขาจะเริ่มแบบ ไม่ค่อยระวังมากขึ้นเราก็ต้องมีการย้ำ
อืม
ตรงเนี้ยเพิ่มขึ้นใช่ค่ะ
คือ ค่ะ คือ ในแง่ของการทำความเข้าใจในครอบครัวคือทุกคน เตรียมความพร้อมมาระดับหนึ่งแล้วแล้วก็กำลังหาสาเหตุกันพอทราบสาเหตุแล้วก็เลยรู้สึกว่าโล่งใจ แล้วในภาวะตอนนั้นคนอื่น
คนอื่นๆก็เข้าใจไปในทางเดียวกันเพราะว่าจริงๆต้องโชคดีว่าตัวเองเป็นหมอใช่ไหมคะ ที่บ้านก็ให้เครดิตอยู่แล้วอันที่สองก็คือว่าพอลูกเป็นแบบนี้เวลาเราเอาไปฝึกพูดอะไรเงี้ยนะคะ
ๆค่ะ
คือเราแทบจะไปทางบ้านนะคะที่เกี่ยวข้องกับน้องนะคะแล้วก็โชคดีว่าคุณครูที่ฝึกพูดก็กรุณาให้เราเข้าไปก็คือมีพี่เลี้ยงลูกมีคุณยายตอนนั้นคุณยายยังอยู่คุณยายช่วยเลี้ยงเงี้ยก็คุณยายก็ไปด้วยแล้วก็มีคุณพ่อด้วยถ้าแม่ว่างแม่ก็ไปด้วย
อืม อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
โอเค
แล้วก็กลับมาช่วยกัน
แสดงว่าเป็นช่วงเวลาที่น้องเริ่มฝึกพูดเนี่ยแสดงว่าน้องมีการใส่เครื่องเป็นเครื่องช่วยฟังมาก่อนไหมคะช่วงเริ่มใส่ตั้งแต่ตอนไหน
เขาเนี่ยเริ่มใส่ เขาเริ่มใส่เป็นเครื่องช่วยฟังเป็น hearing aid ก่อนเนี่ยตอนสัก2 ขวบครึ่งค่ะ
อืม
แล้วก็เขาก็ติดเครื่องคือเขาเป็นเด็กติดเครื่องเขารู้สึกว่าพอเขาใส่เครื่องเนี่ยเขาได้ยินเสียงแม่ได้ยินเสียงคนคุยกับเขาได้ยินเสียงเพื่อนแล้วก็เขาก็ติดเครื่องห่วงเครื่อง พอสัก อนุบาล3ตอนนั้นเขาอยู่เนอร์เซอรี่แล้วก็อนุบาล3เนี่ยอาจารย์ก็ทักว่าเขาเสียงเหน่อ เริ่มแบบพูดไม่ชัดแล้วก็ผลการตรวจการได้ยินเนี่ยมันแย่ลง
อืม
ค่ะต้องใส่ต้องผ่าแล้ว
อืม
ตอนนั้นเนี่ยก็ช็อกกันในทางบ้านว่าเอ้ยมันดีอยู่อ่ะทำไมแบบมันเดินมาถึงจุดนี้ได้ยังไงอย่างเงี้ย
อืม
แต่เราก็รู้ว่าอ๋อโรคของเขาอ่ะมันก็จะเสื่อมลงเนาะ จริงๆแล้วคุณตากับคุณปู่คุณย่าเนี่ยก็พยายามแบบไม่ผ่าได้ไหม
อืม
เราก็ต้องคุยกับเขาว่าถ้ามันไม่ผ่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเรายื้ออยู่ตรงเนี้ยมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เราก็อธิบายให้เขาฟังว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น สุดท้ายทุกคนก็โอเคถ้าผ่าก็คือตัดสินใจผ่า
อืมก็เลยก้าวเข้าสู่การผ่าตัดเป็นขั้นตอนถัดไป
ค่ะ
น้องนนท์เป็นเด็กที่มีเรียกว่ามีความมั่นใจในตัวเองสูงมากแล้วก็ดูแลตัวเองได้ดีมากคุณหมอมีวิธีการเลี้ยงดูอย่างไรที่ทำให้เขาเสริมสร้างความมั่นใจแล้วก็ดูแลตัวเองได้ดีขนาดนี้คะ
คือเขาก็ไม่ได้มั่นใจทุกเรื่องนะคะแต่เขาจะมั่นใจในเรื่องที่เขาคิดว่าเขาทำได้คืออย่างที่บอกคุณเบียร์ค่ะว่า เราเลี้ยงลูกเป็นเด็กปกติ เราไม่เคยเลี้ยงเขาเป็นเด็กแบบที่มีปัญหาเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ไม่ได้รับรู้ว่าสิ่งที่เขาเป็นมันเป็นปัญหา
อืม
แต่มันเป็นข้อจำกัดบางอย่างที่เขาต้องหาอย่างอื่นมาช่วยนะคะแล้วก็เราสอนให้เขาแบบต้องช่วยเหลือตัวเองแล้วเด็กที่ช่วยเหลือตัวเองเนี่ยเขาจะมั่นใจ
อืม
ว่าสิ่งต่างๆเนี่ยเขาทำได้ด้วยตัวเองหรือคุณพ่อก็จะสอนให้เขาเดินทางเอง อย่างเวลาเขาจะไปสยามกับเพื่อน คุณพ่อก็ไม่ไปส่งเขาก็จะต้องนั่งรถสองแถวไปต่อรถไฟฟ้า
อืม
สิ่งเหล่านี้คือเขาต้องทำเองพอเขาทำเองเขาจะรู้สึกมั่นใจว่าเฮ้ยฉันก็สามารถนะ ค่ะกับอีกอันนึงคือที่บ้านเราจะสะท้อน สิ่งดีของเขาให้เขารู้ว่าเขามีอะไรดีในตัวบ้างเนาะจะไม่ได้สะท้อนว่าเขาเรียนหนังสือเก่งไม่ได้สะท้อนเรื่องอุ้ยทำเรื่องนั้นเก่งทำเรื่องนี้เก่งแต่เราจะสะท้อนลงไปในรายละเอียดของ ความใจดีของเขาที่ใจดีกับน้องความเป็นเด็กไม่ทุกข์ง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าความไม่ดื้อของเขาเนี้ยค่ะเราก็จะสะท้อนให้เขารู้เขาก็จะรู้ว่าอ๋อจุดเหล่านี้มันเป็นข้อดีในตัวเขา
ค่ะก็คือมีสองอย่างนะคะที่จับมาแล้วเน้นมากๆอยากให้แต่ละบ้านทำได้เลยก็คือหนึ่งคือชื่นชมในความที่เขาเป็นที่คุณหมอว่าสะท้อนเนี่ยสิ่งที่เราสะท้อนเราไม่ได้บอกเขาเก่งอะไรแต่เราสะท้อนว่าเขาคือใครเขาเป็นอะไรและเขาดียังไง เราชื่นชมในแบบที่เขาเป็นน้องก็จะมีความชื่นชมในตัวเองในสิ่งที่ตัวเองเป็นนะคะและส่วนที่สองก็คือเราพยายามให้เขาช่วยเหลือตัวเขาเองเพราะการที่เขาช่วยเหลือตัวเองได้เขาจะมีความมั่นใจมากขึ้นภาพที่เดียจำได้คือน้องนนท์ดูเป็นผู้ใหญ่กว่าอายุคือเขารู้ว่าเขากำลังจะทำอะไรจะเกิดอะไรขึ้นกับเขาบ้างอ๋อเขากำลังจะรักษาเหรอเขากำลังจะผ่าตัดเหรอแล้วเครื่องนี้มันช่วยเขายังไงคือเหมือนเขารู้ไปหมดถามว่าคุณหมอมีการทำความเข้าใจกับเขาก่อนไหมคะ
อันนี้ต้องอธิบายเขาค่ะเพราะเขาอะคือคนใช้เครื่องตัวโดยตรงเราอะเป็นแค่แบบเป็นแค่คนแบบสนับสนุนอยู่ข้างๆค่ะคืออธิบายเขามาตลอดแล้วก็โชคดีว่าตอนนั้นน่ะไปได้หนังสือนิทานที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการได้ยินเนี่ยค่ะเป็นเรื่องของช้างที่สูญเสียการได้ยินอะไรสักอย่างหนึ่ง
อื ม
แล้วก็ช้างก็ต้องใส่เครื่องช่วยฟังหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ใช้นิทานเนี่ยอธิบายให้เขาฟังเขาก็จะเข้าใจว่าอ๋ออ๋อเขาเป็นเหมือนช้างตัวนี้แหละ เนี่ยค่ะแล้วก็ตอนที่เขาจะผ่าตัดเนี่ยก็ไป
อืม
search หา ข้อมูลใน YouTube แล้วไปเจอคลิปที่เขาอธิบายเด็กง่ายๆเกี่ยวกับเรื่องประสาทหูเทียมเรื่องของการได้ยินก่อนแล้วก็เป็นประสาทหูเทียมแล้วก็เลยมาเปิดให้เขาดูเขาก็เลยเข้าใจว่าอ๋อเขาจะต้องใส่อะไรและไอ้เครื่องเนี่ยมันทำงานยังไง แล้วก็พอเขาจะผ่าก็อธิบายให้เขาฟังเรื่องกระบวนการในห้องผ่าตัด ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแล้วเขาอะจะได้อะไรจากการผ่าตัดใช่ใช่ค่ะ
จากตัวเครื่องนี้บ้าง เพราะว่าแสดงว่าคุณหมอเห็นว่า เรื่องของการทำความเข้าใจกับตัวน้องเองน้องก็ควรจะมีบทบาทในการเหมือนอยู่ในบทบาทหนึ่งของความร่วมมือไปสู่ความสำเร็จร่วมกันด้วยถูกต้องไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าถ้าเกิดเขาไม่ร่วมมืออะมันจะยากมากเลยเวลาเข้าห้องผ่าตัดหรือเวลาจะต้องตรวจการได้ยินหรือเวลาที่เขาเจ็บแผลหรืออะไรเงี้ยค่ะมันจะเป็นความยากในการที่จะต้องรับมืออะค่ะ
ค่ะ